ผมเอกรัตน์ รุจิรัตน์เศรษฐกุลนะครับ เป็นผู้บรรยายชุดความรู้ชุดนี้นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะนำเสนอชุดข้อมูลความรู้การบริหารการจัดการ Logistics และซัพพลายเชนนะครับในหัวข้อการบริหารงานจัดซื้อเพื่อลดวัตถุดิบส่วนเกินและลดสต็อกเคลื่อนไหวช้า ด้วยการใช้กระบวนการการวางแผนปฏิบัติการและการขาย Sales and Operation Planning หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า S&OP นะครับ คราวนี้ในหัวข้อนี้นะครับจิ๊กซอว์ที่หายไปของงานจัดซื้อนะครับที่เราพบกันหลาย ๆ ที่ก็คือว่าคือฝ่ายจัดซื้อเนี่ยนะครับไม่สามารถต่อรองหรือซื้อสินค้าได้ในปริมาณที่ราคาต้นทุนที่ดีที่สุด สาเหตุอันหนึ่งเพราะว่าไม่สามารถเข้าถึงข้อมูล หรือไม่มีข้อมูลความต้องการของวัตถุดิบในอนาคตในระยะไกลนะครับ สาเหตุที่ฝ่ายจัดซื้อเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลหรือไม่มีข้อมูลชุดนี้นะครับเป็นเพราะว่าในองค์กรนั้นๆนะครับไม่มี visibility ในการมองเห็นถึงความต้องการของวัตถุดิบในอนาคต เนื่องจากไม่มีการพยากรณ์ความต้องการลูกค้าอย่างเป็นระบบนะครับ บางองค์กรนะครับอาจจะมีการทำพยากรณ์ แต่ว่าฝ่ายจัดซื้อก็ไม่มั่นใจในตัวเลขหรือความต้องการวัตถุดิบอันนั้นๆ เพราะว่ามันขาดกระบวนการทางธุรกิจครับ กระบวนการทางธุรกิจที่จะตกลงทำแผนงานร่วมกัน และแผนงานอันนั้นเนี่ยจะได้รับการอนุมัติจากผู้บริหาร โดยที่กระบวนการธุรกิจดังกล่าวนะครับ คือกระบวนการการวางแผนปฏิบัติการและการขาย Sales and Operation Planning หรือที่ผมจะเรียกว่า S&OP สั้นๆ ในชุดความรู้ชุดนี้นะครับ จากงานวิจัยของบริษัท Bearing Point นะครับ จะเห็นว่า S&OP เนี่ยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพและเพิ่มศักยภาพองค์กรได้หลายด้านนะครับ ยกตัวอย่างเช่น จะเพิ่มความแม่นยำในการพยากรณ์นะครับ จะเพิ่ม supply chain visibility นะครับทำให้ลดความเสี่ยงของการบริหาร supply chain นะครับ แล้วก็สามารถลดปริมาณสต็อกส่วนเกินได้นะครับ และก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ และ S&OP คืออะไรครับ โดยผมหยิบมา 2 นิยามซึ่งเป็นเราเรียกว่ากูรูทางด้าน S&OP ในระดับโลกเลยนะครับ อันแรกคือ TF Wallace นะครับ S&OP เป็นกระบวนการตัดสินใจเพื่อสร้างจุดสมดุลระหว่างอุปสงค์และอุปทาน เพื่อบูรณาการการวางแผนการเงิน และการวางแผนการดำเนินการ เพื่อเชื่อมโยงกลยุทธ์ระดับสูงเข้ากับแผนงานรายวัน ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับ ขออนุญาตพูดสั้นๆตรงนี้ ในหลาย ๆ องค์กรเนี่ยเรามีกลยุทธ์ระยะกลางระยะยาวคือมากกว่า 1 ปี 3 ปี 5 ปีอย่างดี แต่กลยุทธ์นั้นน่ะไม่ได้มีความสอดคล้องกับการดำเนินงานในแต่ละวัน พูดง่ายๆก็คือผู้บริหารวางแผนไว้แบบหนึ่ง แต่คนทำงานเดินไปอีกทิศทางหนึ่ง ตัวเชื่อมตัวนี้แหละครับ ระหว่างกลยุทธ์ระยะยาวกับระยะสั้น การดำเนินการในระยะสั้น หรือการดำเนินงานในรายวันเนี่ยเราเรียกว่ากระบวนการ S&OP นะครับและอีกนิยามหนึ่งของ APICS นะครับ โดยผมหยิบมาจาก Dictionary Version 15 2016 นะครับ แปลเป็นไทยเลยแบบนี้นะครับ ได้ว่า S&OP คือกระบวนการทางธุรกิจที่รวบรวมแผนทำงาน แผนทั้งหมดสำหรับธุรกิจ แผนการขาย แผนการตลาด การพัฒนา การผลิต การจัดหาเข้าไว้ในแผนเดียวกัน ที่ผมหยิบประเด็นตัวนี้มาอีกอันหนึ่งก็คือ หลายบริษัทมีแผนเยอะแยะไปหมดในของแต่ละแผนก แต่แผนทั้งหมดเนี่ยไม่ได้รวบรวมกัน ไม่ได้สอดคล้องกัน ไม่มีความเชื่อมโยงหรือที่เราเรียก integration กัน แล้วเดินไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ดังนั้น S&OP จะเป็นตัวเชื่อมนะครับ ให้แผนเหล่านี้มีความสอดคล้องกัน โดยสรุป S&OP ในภาพใหญ่เลยนะครับ เป้าหมายก็คือทำให้ความต้องการลูกค้าและแผน supply chain เนี่ยสมดุลกัน โดยการเชื่อมโยงนะครับผ่านการพยากรณ์ ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับองค์กรได้ สาเหตุเพราะว่าเราสามารถมีสต็อกทันกับความต้องการ และเพียงพอแก่ความต้องการ ดังนั้นก็จะทำให้เราสามารถเพิ่มการบริการลูกค้าได้ ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และลดสินค้าคงคลังได้ด้วยครับ S&OP Process เนี่ยจะประกอบด้วย 4 ขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่1นะครับจะเป็นการวางแผนสินค้าใหม่ Innovation Funnel และเป็นการทบทวนสินค้าเก่า หรือที่เราเรียกว่า Portfolio Performance ดูว่าสินค้าเก่าเนี่ยขายดีไหมกำไรดีไหม Market Share ดีไหม เพื่อจะได้วางแผน Phase in Phase out ก็คืออะไรควรจะเข้ายังตอนไหน ตัวเก่าจะออกตอนไหน แล้วก็มีการวางแผนทบทวนการวางแผน ตรงนี้แหละครับสำหรับที่เป็นสินค้าเก่าเนี่ยหมายถึงว่างานจัดซื้อจะสามารถมองเห็นความต้องการของวัตถุดิบสินค้าที่กำลังจะเลิกขาย เพราะว่าถ้าเรามองไม่เห็นตัวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเลยครับ ระบบการ supply chain ระบบการวางแผนระบบการจัดซื้อ จะมองไม่เห็นข้อมูลตัวนี้ และก็ทำให้เราสั่งซื้อสินค้าเพื่อสั่งซื้อวัตถุดิบ มาผิด แล้วเกิดเป็นสต็อกที่เคลื่อนไหวช้า และก็ท้ายที่สุดก็ต้องทำลายเสียขาดทุนนะครับขาดทุนไปในที่สุด step ที่ 2 คือในการทบทวนการพยากรณ์ S&OP ตรงนี้เป็น step สำคัญในการร่วมกับฝ่ายขายและฝ่ายการตลาดครับ เพื่อจะได้เห็นว่าสินค้าที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะมีการพยากรณ์อย่างไร ผมแนะนำนะครับอย่างน้อยมองไป 12-18 เดือนในอนาคตนะครับ โดยการมองเนี่ยอาจจะมองได้หลายมิตินะครับ มองไปกลุ่มสินค้าก็ได้ มองผ่านช่องทางก็ได้ ช่องทางการขายนะครับนะฮะซึ่งตรงนี้หัวใจสำคัญคือตกลงตัวเลขเดียวกันนะครับ ตกลงที่ตัวเลขเดียวกัน จากการประชุมของ Supply Chain Team นะครับ ก็เราก็จะมีแผนปฏิบัติการ ซึ่งแน่นอนอาจจะมีประเด็นต่างๆ ที่สินค้าไม่เพียงพอ วัตถุดิบไม่เพียงพอ ซึ่งฝ่ายจัดซื้อก็จะให้ข้อมูลไปกับการวางแผน ซึ่งตัวเลขเหล่านี้นะครับ ก็จะนำไปกระทบยอดนะครับ กับตัวเลขทางด้านการเงินนะครับ เพื่อให้ฝ่ายบริหารได้รับทราบว่า แผนงาน ของแผนการขายของแผนฝ่ายปฏิบัติการเนี่ยมีความสอดคล้องกัน แล้วสามารถได้เป้าหมายของยอดขายไหมได้เป้าหมาย budget ไหมนะครับของบริษัท ซึ่งแน่นอนในกรณีถ้ามี ช่องว่าง gap close gap gap ของตัวเลขทางด้าน เป้าหมาย ฝ่ายบริหารก็จะมีทิศทางมีนโยบายปรับเปลี่ยนแผนนะครับ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้ พอผู้บริหารได้อนุมัติแล้วก็ ฝ่ายขายฝ่าย supply chain ก็จะมีแผนเดียวกันที่ได้รับอนุมัติจากผู้บริหารเพื่อนำไปปฏิบัติงานต่อไปนะครับ ใน 4 step เมื่อกี้นี้นะครับ เราก็สามารถมองอีกมุมได้เป็น กระบวนการนะครับ ตามรูปนี้ กระบวนการ 4 ขั้นตอนเมื่อกี้นะครับ เราก็สามารถมานำเขียนเป็นกระบวนการทางธุรกิจได้แบบนี้นะครับ โดยสามารถมองเป็นทั้งหมด 5 step โดยที่ step แรกเนี่ยก็จะเป็นการวางแผนการขายพยากรณ์การขายโดยฝ่ายขายและฝ่ายการตลาด โดยใช้วิธีการทางสถิติ จากนั้นเนี่ยก็จะมีทีมงานใน step ที่ 2 ที่เราเรียกว่า demand review ก็คือจะมีผู้ที่กระทบยอดตัวเลขของยอดขายมาการตลาด เพื่อดูว่าถึงเป้าหมายยอดขายไหม และปรับตัวเลขให้เป็นแผนเดียวกันระหว่างฝ่ายขายฝ่ายการตลาดกันก่อน จากนั้นเนี่ยก็เอาแผนตัวนี้มาให้ supply chain ทบทวนคำนวณหาสต็อก การวางแผน invent สต็อกในอนาคต การดูความเสี่ยงของเรื่องวัตถุดิบต่างๆใน step ที่ 3 ถ้าแผนทุกอย่างเป็นไปได้ตามนั้นนะครับ ก็จะมีการประชุมเบื้องต้น เราเรียกว่าทีม pre S&OP ตรงนี้จะเป็นระดับจัดการก่อน เพื่อทบทวนแผนดูความเสี่ยง ดูรายละเอียดต่างๆ หา solution ในกรณีถ้ามีปัญหาต่างๆ เพื่อจะไปนำเสนอให้กับผู้บริหารระดับสูงใน S&OP ต่อไป ซึ่งใน loop นี้ก็จะมีการวนอย่างนี้เป็นรายเดือนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรายเดือน แล้วก็แน่นอนในระหว่างเดือนก็จะมีการทบทวนแผนได้ ใน 9 step เนี่ยนะครับจะเห็นว่าจัดซื้อเนี่ย ก็จะมีบทบาทที่เกี่ยวข้องนะครับ ในการทำ what if analysis นะฮะ ในกรณีถ้าเรามีปัญหาเรื่องของวัตถุดิบ ไม่พอเกิด disruption ใน supply market ของเราก็จะมีการปรับแผนเพื่อให้ทางทีมปฏิบัติการเห็นภาพเดียวกัน และเพื่อไปกระทบยอดเพื่อไปประชุมร่วมกับฝ่ายขายฝ่ายการตลาดต่อไปว่า กรณีถ้าเรามีปัญหาแบบนี้เราจะทำแผนได้ยังไงนะครับ จากนั้น เมื่อได้รับแผนอนุมัติใน step ที่5เนี่ยฝ่ายจัดซื้อก็จะนำแผนนี้ไป ปฏิบัติ ซึ่งแผนนี้ได้รับการอนุมัติใช่ไหมครับ มีการ confirm เรื่องการพยากรณ์แล้ว ดังนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องของความไม่มั่นใจในตัวเลขนะครับ ความไม่มั่นใจใน แผนการขายนะครับ หรือการที่ผู้บริหารไม่ได้รับไม่อนุมัติ หรือยังไม่ได้อนุมัติ แผนการอนุมัติก็จะหมดไป เพราะว่ากระบวนการ S&OP ก็จะรวบรวมแผนงานทั้งหมดแผนการขายแผนการตลาด แผน supply chain แผนจัดซื้อไว้เป็นแผนเดียวกันอ๋อรวมทั้งแผนผลิตด้วยนะครับ โดยสรุปนะครับ S&OP เนี่ยนะครับ กระบวนการ S&OP จะสร้างให้เกิดความร่วมมือระหว่างฝ่ายขายฝ่ายการตลาด และฝ่าย Logistics และ supply chain ซึ่งฝ่ายจัดซื้อซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ Logistics และ supply chain เนี่ยจะเกิดการตัดสินใจ เกี่ยวกับการสั่งซื้อ โดยใช้ปริมาณการพยากรณ์จากฝ่ายขายที่ได้รับการอนุมัติจากฝ่ายผู้บริหาร นะครับ เมื่อฝ่ายจัดซื้อได้ข้อมูลตัวนี้ ฝ่ายจัดซื้อก็สามารถสั่งซื้อปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ในบางครั้ง การที่ฝ่ายจัดซื้อมองเห็นความต้องการไป 1 ปีถึง 18 เดือนล่วงหน้า ฝ่ายจัดซื้อสามารถต่อรองได้อีกด้วยนะครับ กรณีสินค้าจะมีราคาขึ้น จากจะกักตุน เราก็มีตัวเลขว่ามี demand มีความต้องการ ก็สามารถนำเสนอแผนให้ฝ่ายบริหาร เพื่อ ซื้อสินค้าล่วงหน้า หรือจะล็อกราคาอะไรก็แล้วแต่ เพื่อให้ได้ราคาที่ต้นทุนที่ ไม่แพงเกินไป หรือในบางครั้ง ก็สามารถนำแผนตัวนี้ไปต่อรองกับซัพพลายเออร์ว่าฉันมี volume ทั้งปีแบบนี้ เธอลดราคาให้ฉันได้ไหม หรือฉันมี volume ทั้งปีแบบนี้ เรามาเจรจาทำ VMI กันไหม เพื่อจะลดต้นทุนโดยรวมขององค์กรนะครับ ดังนั้นจะเห็นว่ากระบวนการ S&OP ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงระหว่างฝ่ายหน้าบ้านและหลังบ้าน จะทำให้เกิด visibility ฮะ จะทำให้องค์กรเกิดการมองเห็นในอนาคต 12-18 เดือนล่วงหน้า สามารถทำให้การจัดการ Logistics และ supply chain และทั้งจัดซื้อเนี่ย มีประสิทธิภาพนะครับ และทำให้ประหยัดเงินต้นทุนขององค์กรได้นะครับ ดังนั้นชักชวนครับ ถ้าบริษัทไหนยังไม่เคยใช้ระบบ S&OP สามารถติดต่อกอง Logistics กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เพื่อขอเข้าร่วมโครงการนะครับ และทางกอง Logistics กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็จะสามารถนำเข้า ถ้าท่านผ่านเกณฑ์ก็จะสามารถเข้ามาร่วมโครงการเหล่าดีๆเหล่านี้ เพื่อให้ บริษัทของท่านลดต้นทุนและเพิ่มกำไรและเติบโตได้อย่างยั่งยืนครับ ขอบคุณครับ